เฮ้ยเพื่อนนี่พวกเรามาอยู่กันในเนี่ยมันคุ้นๆเปล่าที่เนี่ย
ตามแหละ
อ๋อรู้มันอยู่ในสภายังไงล่ะ
ฮะ
อะไร
หรือว่านี่จะเป็น ตำแหลเดอะซีรีส์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ตำแหลเดอะซีรีส์รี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 จะพูดยาวทำไมเนี่ย
ไปก่อน
อุ้ยอุ้ยคิวเบตอีกแกไม่อยากเล่น ฟ้าไม่เป็นไร ทุกคนครับผมมีสแกน เอาแป๊บห้องสแกนหาย มีคนเพิ่งออกไปครับเมื่อกี้ อาบน้ำสบายตัว วันนี้ห้องออฟฟิศ ออฟฟิศหาย
ไม่ตามนะมาด้วยกันสี่อะไรเงี้ย
โอเคครับผมเชื่อคุณครับรีบโหวต
โอเคครับผม
<laughs> ด่วนสรุปเลย
ใครตายอ่ะ
เพราะว่าสีแดงมันน่าสงสัยสุด โหวตเขา เขาออกไป เขาพยายามจะวิ่งไล่ฆ่าแล้วคือตอนเรากำลังจะกดเราไม่คือเรากำลังจะกด
แต่แล้วคิดผิด อย่าเสียใจทีหลังล่ะ
ปุ่มใช่ป่ะ ไม่คือเรากดปุ๊บใช่ป่ะ เลยนี่เลยเว้ยมันเป็นไฟเลย
อ้าว
เรียบร้อยดับอันน่ะ
จะไป
มีคนออกมีคนเด้ง
ถึงจะว่า
ไปครับปิดไมค์ต่อครับ
ไม่ได้เด็ก
เอาเลยหายไปหนึ่งไอ้หายไป สองมีคนเด้งมาหนึ่ง
What not an imposter อ้าวงานเข้าแล้วสีแดงไม่ใช่โอ้ไปแล
บอกกันแล้วไม่ต้องมาเสีย้ใจทีหลัง
ว เอ้ยยังไม่ใช่สุดท้าย ดูสิ ช่วย แท็กเขาจะขึ้นเปล่า โอ้ไม่น่าดูเลย อะไรวะแม่งรอคิวคูลดาวน์ชัดเลย ผมอุตส่าห์เชื่อใจคุณทำไมคุณทำแบบนี้ได้ลงคอเออ เออ ทำไมทำแบบนี้ได้ลงคอ ฟิกไลท์มันผีนี่ฟิกไลท์ได้ปะ ฟิกไม่ได้
มันยืนอยู่นิ่งใช่ป่ะ
อะไรนะอะไรนะขอให้ใหม่ที่ไม่ได้ยิน
ไฟดับเลย เออสีดำมันยืนอยู่นิ่งพอมันยืนอยู่นิ่ง
ไม่ต้อง มาแกล้ง
มันไฟดับเลย
โอ้ฉันอีกแล้วใครเป็นอะไรมากปะ
เรียบร้อยครับ GG GG จ้าน้องๆ
ไว้
บุ้ม
คุณ
ครับครับครับว่าไงครับทำไมครับ
คุณ
ใคร
อะไรแต่คุณอยู่กับเรา
เนี่ยสีแดงอ่ะ
แต่คุณอยู่กับผม
ใช่คน
ผมเตอร์
คุณไม่มีพยาน
ก่อนเข้าเลตเตอร์
ไอ้
ไหน
เนี่ยรถเนี่ยโหวตมันออกไปซะ
เดี๋ยวผมผิดอะไร
ไม่คือมันด้วยแต่คุณแต่คุณอยู่กับเรานะเรายืนอยู่กับแต่คุณเรายืนยันให้แต่คุณได้
ใช่เพราะว่าตอนเขาออกมาจากห้องที่ยูนสแกน
คุณรู้แค่นี้แหละ
เขาเห็นต้ากับไตคุณช่วยกันอยู่
อะไรวะ
งานเข้าละ <laughs> อะไรคือแบบ It's my love อุ๊ยเร็วไป
คนครับผมมี weapon
Save weapon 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 อยู่ห้องไหน หาก่อน วิเกิดการปิดไฟ มันดักฆ่าเรานี่เอง <laughs> ทำไมแกทำลายฉันได้ลงคอ ฉันอุตส่าห์ไว้ใจนายนะ อย่าเย่ <laughs> ที่ผ่านมามันไม่มีอะไร เธอไม่รู้สึกอะไรเลยใช่ไหม ฉันอุตส่าห์ไว้ใจเธอ เอ้ย เดี๋ยวผิดคนตามผิดคนเอาหาย
ผมมี weapon
หาย เอาหาย เอ้าศพอยู่ตรงไหนครับ ศพอยู่ตรงไหนครับ
ใช่อ่ะ
มันอยู่ตรงคอมมูอ่ะ ประเด็นคือตอนนั้นอ่ะที่เดินขึ้นไปใช่ไหมมีสีเทาที่มันเดินขึ้นไป
มันจบแล้ว
แค่ส่วนตัว
มันจบแล้ว จริง ๆ มันจบแล้ว เออ พวกนายคิดผิด
เป็นไม่เป็นผมไม่รู้
ไหนดูสิ ครั้งนี้เขาจะมาเจอใคร
กล้าเห็นใช่ไหม
ฮะ เห็น
ก็
เราเห็นแบบที่แกเห็นเลยเว้ย
เห็นใช่ไหม พี่ยาแกไปยืนตรง
โอเคสรุปกล้าเป็น
ตรงเวปอนแล้ว
อุ้ยไอคุณเป็นเพราะอีนอพอตาย ฮะ
<laughs> พิญญายังงงอยู่เลย <laughs> ฮะ
เป็นไอคุณยาเป็นเพราะว่า
ยากล้า
อยู่ที่กับ
ฮะ
ฮะ ฮะ
ฉันรู้ว่า
เราผิดอะไร
เป็นนะเนี่ยดูลนๆนะเนี่ย
ไม่ได้เป็นฉันอยู่กับแกนะต้าตอนนั้นอะ
ไอ้กาเป็นไอ้กาเป็น
ก็จริงแต่ทุกครั้งแกไม่ได้อยู่กับเราแกอยู่กับเราแค่ตอนนั้น
ไอ้กาเป็นโว้ย
เท่านั้น
เอาเลย
ทำแอปเปิลอยู่อ่ะ
เกลียดว่ะ ไม่คือ
ฮะพิญญาอยู่เวปอน
ตอนนั้นพี่ยาทำอะไรอยู่พี่ยา พี่ยาอยู่เวสปอนพี่ยาทำอะไรอยู่
ฉันก็ยิงอยู่ไงยิงยิงยิง
ไม่มี
ไม่มีไม่ขึ้น
มี
ไม่ม
<laughs> โดนีแล้วจ้า โดนแล้ว โดนแล้ว
อ้าวก็ทำไมฉันต้องบอกอ่ะ มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนี่บอกแล้วมันช่วยอะไรได้อ่ะ
บอกแล้วก็จะได้ยืนยันตัวเองว่าตัวเอง
คนดีเขาจะ ไม่ปิดปากกันนะครับ ว่าเขาทำ quest อะไรนะครับ
ดีนะพวกคนเป็นคนดีเป็นคนดีมาก
ได้เลยครับ เป็นคน weapon มีอะไรเอ่ยอ๋อนี่ยิง ผมเป็นคนดีเห็นไหมถึงผมจะทำ quest แต่ผมก็ไม่ต้องการที่จะให้ใครรับรู้ครับผมทำดีแบบติดทองหลังพระครับ
มีสแกน
ไม่เชื่อครับโม้ในหลักฐาน
มาดูสิคะ
วิพิญญาบุตรคาด้วยโอ้เขินอ่ะ ไหนวะ เอา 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 เอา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  what the <laughs> อะไรวะ quest ไม่ขึ้นอ่ะคืออะไรอ่ะ ตบปุ่มดูไหม
สวัสดีครับพี่น้อง
ไม่ ดูเฉยๆครับทำไมตานี้มันเงียบจังวะ ฆาตกรลืมฆ่าเหรอ
เป็น
อันนี้มันดูเงียบนะ
นั่นสิ
ฆาตกรลืมฆ่า
งั้นบอกสีขาวออก
เออเราแค้นใครเราก็โหวตคนนั้นแหละ
เป็นแบบ
เราแค่ใครระบบ
อะไรเนี่ย
คนที่เดินตามฉันตลอดเวลาสีขาวไง
แกนไม่ดีหรอก
มันไม่มีใครตายเลย
ไงล่ะ
ใช่
ฆาตกรลืมฆ่าเหรอเจสันลืมเอาเลื่อยมาเหรอ
ทำไมกล้าไม่พูดอะไรเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรพูด
ใครมันโหวตฉันเนี่ย
เอาไป
ไม่รู้สิ
เขาโหวตตัวเอง
บูมโดน
ไม่รู้สิ
แต่ต่อใจบูมโดนไปแล้วเรียบร้อย
เอาเป็น
เอา <laughs> เอาโดนเฉยเลย
ทำไม
อะไรว่าลืมฆ่าเหรอ
งามใช่ละงานนี้
ไม่มีค่าล่ะ
ทุกคนยังอยู่ครบนะครับ อาชแวบเอากว่าเอาเดี๋ยวไม่ติด
อะไรฮะเวปอนมันดูหน่อย
ชื่นใจยิ้มไปทั้งวันเลย อ่า ฉันเจอตัวแล้ว คนร้ายนั่นก็คือ แกยังไงล่ะสีชมพู ได้ถ้าเป็น impostor จะฆ่าทิ้งให้หมดเลยสีชมพูมันแค้นส่วนตัวเลยคนที่อื่นก็เป็นคนเมตตาใจบุญไม่ฆ่า
ไม่เจอพิญญาเลยนะนบ
ไม่รู้อ่ะไม่
ใครที่
ฉันเจอครั้งหนึ่ง
อินแฮปโนปูแบบอยู่นู้น
ไม่เอาไอ้พิญญา
โอ้ย
ก็ฉันกำลังจะไปห้อง O2
ทำไมปล่อยโอกาสแบบนี้ไปวะแฮ
ฮะ
แฮ
โอทูอยู่ไหนวะ
แฮ
เดี๋ยวนะทำไมอยู่ห้องคุณ
O2 มันอยู่
ไอต้าเฉลิมฉลอง
เอ้ย
ชนะเหรอ ไม่กล้าเชื่อยังเพราะว่าเราใส่ร้ายเราบอกว่าไอ้พิญญามันเป็นเว้ยแล้วพิญญามันเก็บเราก่อนเลยเว้ย
ขอบคุณมาก ขอบ คุณนะ
<laughs> หอมหอมครับตอนนี้ต้องเล่นให้คุ้มค่าสุดครับ เอ้ยแกล้งไปทำ
ทุกคนเรามีสแกน
มานี่สิ มานี่ อุ้ยเสร็จไปหนึ่งรายอะครับ อุ้ยมีคนกดเหตุฉุกเฉินอะไรสักอย่าง รีบไปแก้ดีกว่าเดี๋ยวตกลำกันตายหมด เมื่อกี้คือการเดินบาทส่งไป
อันนี้เว้ยคือฉันอะทำ quest เสร็จหมดแล้วแล้วฉันกำลังไปดูอันนี้ใช่ปะห้องที่มันเป็นห้องดูชีพจร
เดี๋ยวนะ
แล้วฉันก็ดูชีพจรมีเจ้ากับรปภตาย ซึ่งฉันเจอข้าวปุ้นข้าวปุ้นเหมือนแบบแอบอยู่ตรงไอ้ตอนใกล้หินที่เจอแรกๆนะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือเจอตอนที่แบบว่าอยู่ที่เสาซ้ายที่แบบกำลังเข้า
ใช่ใช่เอ้ยเดี๋ยว
sabotage ไม่เจอยูนรู้แค่นี้แหละ
ก็ เอาก็อยู่เสาเหมือนกันอะ อยู่อีกเสาไง
เสาไหน
อยู่อีกเสาไง
อ๋ออือฮึ
เดี๋ยวทำไมถึงไม่อยู่เขาอ่ะ
เสียงคำเลยวะ
อ่ะ
ยังไม่ได้คำอะไรเลย <laughs> ไม่รู้อ่ะแต่สรุปอะไรไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ห้องโอทูอ่ะ
ก็จริง ใช่
โอ้
ใช่คน
อะไรกันวะแพ้แล้ว
จริงเหรอ
เออแพ้แล้ว
แพ้แล้วเหรอ
เออ
อยู่เสาจะอยู่ แปลกนะอยู่นะ ขอโทษครับขอโทษ
It's time It's show time
มีคนเด้ง
ใช่ใช่มีคนเด้ง โอ้โหไอ้ก้าอะไรเนี่ยรีบเหรอ ไอ้ไม่ใช่ไอ้ก้าดิ <laughs> ไอ้พูดดิ
อ้าวอะไรนะ
ไอ้ปุ้นอะ ไม่ไอ้ปุ้นอะรีบเหรอ
พูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
แป๊บ
พูดใหม่พูดใหม่
ไม่จำสีผิดจำสีผิดเฉยๆ
อยากฟังพูดใหม่ดิพูดใหม่พูดใหม่
ก็ไอ้ปุ้นไง
อะไรนะ
ไอ้ปุ้นอะรีบเหรอ
อะไรนะมันเหมือนกันตรงไหน ไอ้กล้าเลยนะกล้าอะไรนะกล้าอยู่ไหนน้องกล้าอยู่ไหนน้อง
<laughs> ไม่ กูจำสีผิด คิดว่าไอ้ก้าเพราะเห็นแต่งตัวแบบนี้คิดว่าก้าไงเออ
หยุด
อะไร
เสียงแกตานี้มันแปลกๆอ่ะ
เอ้า ไปครับเราก็จัดจบกันแบบนี้เลยครับบ๊ายบาย